สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับครูปุ๋ยพัชรินทร์เผาตะคุนะคะ ในช่อง PowerMath สี่หนึ่งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนในเรื่อง การเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมหรือนะคะ ตัวเชื่อมประพจน์ก็มีหลายตัวนะคะ ที่เรียนผ่านไปแล้วเนี่ย ก็มีนิเสธนะคะกับและนะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นหรือ ข้อตกลงเขาบอกไว้ว่ายังไงนะคะ ข้อตกลงก็คือ ประพจน์ใหม่นะคะจะเป็นเท็จในกรณีที่ประพจน์ที่นำมาเชื่อมกันเป็นเท็จทั้งคู่ กรณีอื่นๆเป็นจริงทุกกรณี เอาละค่ะ มีคำสำคัญก็คือว่า ประพจน์ใหม่ที่ถูกเชื่อมด้วยหรือนะคะ มันจะเป็นเท็จถ้าเกิดว่าประพจน์นั้นนะที่เรานำมาเชื่อมกันนั้นนะมันเป็นเท็จทั้งคู่นะคะ เอาละเรามาดูในตารางค่าความจริงนะคะ ตอนนี้มีสองประพจน์นะคะ มี P กับ Q เพราะฉะนั้นทำให้เกิดกรณีที่เป็นไปได้เนี่ย สี่กรณีด้วยกัน ก็จะมี จริงจริงจริงเท็จเท็จจริง แล้วก็เท็จเท็จนั่นเอง และกรณีที่เป็นเท็จคือตรงไหน อยู่ตรงนี้นะคะ เท็จหรือเท็จผลลัพธ์เป็นเท็จนั่นเอง นอกนั้นเป็นยังไง นอกนั้นก็เป็นจริงทุกกรณีนะคะ อันนี้เป็นข้อตกลงที่เรียนต้องยึดไว้นะคะ ยึดข้อตกลงนี้ไว้เพื่อจะนำไปใช้ ในโจทย์ต่างๆนะคะ ที่จะตามมา โอเค เราไปดูตัวอย่างที่สามกันนะคะ ประชาสัมพันธ์ให้รับทราบนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูท่านใดนะคะ ที่อยากได้ชีตตัวนี้นะคะ ก็ให้ติดต่อไปที่เพจ ครูปุ๋ยสอนเลขม สี่นะคะ ไปดูรายละเอียดได้เลย ตัวอย่างที่สามนะคะ เขาบอกว่าจงหาค่าความจริงของประพจน์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ข้อหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกห้าเท่ากับห้าบวกหนึ่ง หรือหนึ่งคูณห้าเท่ากับห้าคูณหนึ่ง อ่ะ ตัวเชื่อมอยู่ตรงไหนนะคะ ตัวเชื่อมตรงนี้นะคะ คำว่าหรือ ทุกข้อนะคะ เชื่อมด้วยหรือ เพราะฉะนั้นนะคะ หนึ่งบวกห้าเท่ากับห้าบวกหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเป็นประพจน์นะคะ เป็นประพจน์แรก หรือเป็นประพจน์ P นะคะ ประพจน์แรก ซึ่งมีค่าความจริงเป็นยังไงนะคะ หนึ่งบวกห้าก็เป็นหก ห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกเท่ากัน โอเค จริงนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยหรือนะคะ หรือ จริงหรือจริงนะคะ ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยก็เป็นจริงนะคะ ก็เสร็จไปนะ ต่อไปมาดูข้อที่สองนะคะ ค่าสมบูรณ์ของลบสองบวกหนึ่งเนี่ย มันเท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบสองแล้วก็บวกค่าสมบูรณ์ของหนึ่ง เอ๊ะ มันมีค่าความจริงเป็นอย่างไร เราก็ใช้ความรู้นิดนึงนะคะ ลบสองบวกหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นลบหนึ่งถูกไหม ใส่ แอบโซลูท เข้าไป ก็มีค่าเป็นหนึ่งนะคะ ครูขอเก็บไว้ก่อนนะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ เป็นสองบวกหนึ่งเป็นสาม โอ้ เท่ากันไหมเนี่ย มันบอกว่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นเท็จค่ะ เชื่อมด้วยหรือ อ่ะ มาดูประโยคที่สองนะคะ ตรงนี้เป็น absolute ลบหนึ่ง มีค่าเป็นหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นสองลบหนึ่ง มีค่าเป็นหนึ่ง เย่ เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นจริง การเชื่อมประพจน์ปุ๊บ เท็จหรือจริง ผลลัพธ์เป็นอะไร ผลลัพธ์ก็เป็นจริงอยู่ค่ะ เพราะว่าจะเป็นเท็จเมื่อไหร่คะ ถ้ามันเป็นเท็จทั้งคู่ค่อยเป็นเท็จนะ เหมือนที่เราเรียนไป โอเค ข้อที่สามค่ะ สามจุดหนึ่งสอง เป็นจำนวนตรรกยะ เอ๊ะ จริงหรือเท็จ โอ้ ทศนิยมเป็นตรรกยะ ถูกต้องนะคะ เชื่อมด้วยหรือ สามจุดหนึ่งสอง หนึ่งสอง ซ้ำ โอ้ เป็นอตรรกยะ ทศนิยมซ้ำเป็นอตรรกยะเหรอ ไม่จริงนะคะ กรณีนี้ อ่า เชื่อมด้วยหรือ จริงหรือเท็จ ผลลัพธ์เป็นอะไร ผลลัพธ์เป็นจริง ต่อไปข้อสี่ พายเป็นอะ เป็นจำนวนตรรกยะ พายเป็นตรรกยะ เป็นเท็จนะคะ เพราะความจริงแล้วมันต้องเป็นอตรรกยะค่ะ แล้วก็เชื่อมด้วยหรือ รูทสี่เป็นอตรรกยะ โห ใช่หรือเปล่า รูทสี่เนี่ยมันมีค่าเป็นสองนะคะ สองเป็นอตรรกยะหรือ no ไม่ใช่นะคะ เป็นเท็จ เท็จหรือเท็จผลลัพธ์เป็นอะไรคะ ก็เป็นเท็จนั่นเอง อ่า เจอแล้วนะคะ อันนี้ก็คือทั้งสี่กรณีที่แสดงให้ดู ข้อสังเกตประการที่สองก็คือว่านะคะ เรียนจะสังเกตเห็นว่า ถ้ามีเท็จหนึ่งที่ผลลัพธ์เป็นเท็จนะคะ นี่ แล้วถ้าเป็นเท็จทั้งคู่ผลลัพธ์เป็นเท็จตามข้อตกลง โอเค เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดที่สี่สักข้อสองข้อนะคะ อ่ะ จงหาค่าความจริงของประพจน์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง รูทห้าเป็นจำนวนเต็ม หาก่อนจริงหรือเท็จนะ โอ้ย เป็นเท็จค่ะ รูทห้าเป็นตรรกยะ โห เป็นเท็จค่ะนักเรียน ผลลัพธ์ออกมาเป็นอะไร ผล เอ้ย ผลลัพธ์ออกมาเป็นอะไร ผลลัพธ์เป็นเท็จ ว้าว นี่แน่ ลืมซะแล้วนะคะ เท็จหรือเท็จ ผลลัพธ์เป็นเท็จ ตามข้อตกลงไง ทำเป็นลืมนะคะ ต่อไปข้อสอง หกเป็นจำนวนคู่ yes ถูกต้องนะคะ จริง หกกำลังสองเป็นจำนวนคี่หรือ หกกำลังสองเนี่ยมันคือหกคูณหกเป็นสามสิบหกค่ะ เป็นคู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเท็จนะ จริงหรือเท็จผลลัพธ์เป็นอะไร เป็นจริงค่ะ อย่างน้อยถ้าพบว่ามันมีจริงหนึ่งที่ผลลัพธ์ก็จริงเลย ต่อไปข้อสาม สองไม่เป็นสมาชิก เชื่อผิดนะคะ อ่า ก็เห็นอยู่ว่าสองเป็นสมาชิกไง มันบอกว่าไม่เป็นสมาชิกได้ไง มันก็เท็จนะสิ ต่อไป ประพจน์หลังสองเป็นสับเซต no ไม่ใช่อีกแล้วนะคะ สองเป็นสมาชิก ไม่ใช่สับเซต บอกกี่ครั้งแล้วไม่รู้จักจำ <laughs> เอาละค่ะ ผลลัพธ์ออกมาเป็นอะไร เท็จหรือเท็จผลลัพธ์ก็เป็นเท็จนั่นเอง ข้อสี่ อ่า ข้อสี่นะ เอ่อ ลบสามมากกว่าสาม เป็นเท็จค่ะ ลบสามมากกว่าลบสี่ โอ้ มันเป็นยังไงเนี่ย ขอเขียนเส้นจำนวนหน่อยสิ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบสามมากกว่าลบสี่ ถูกต้องนะคะ ตัวที่อยู่ทางขวาจะต้องมากกว่า เท็จหรือจริงผลลัพธ์เป็นจริงค่ะ มีจริงหนึ่งที่ก็จริง เอาละนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างพอจิบๆนะคะ นักเรียนให้เกิดความเข้าใจในการเชื่อมด้วยหรือนะคะ หรือหรือจริงหนึ่งที่ก็จริงเลย แล้วก็ถ้าเท็จทั้งคู่ก็เป็นเท็จเลย โอเค จำให้ได้นะคะ ต่อไป มาดูตัวเชื่อมต่อไปนะคะ ก็คือการเชื่อมด้วยถ้าจุดๆๆแล้วจุดๆๆนี่น่าสนใจนะคะ ถ้าจุดๆๆแล้วจุดๆๆนะ เป็นลักษณะของการมีเงื่อนไขนะ ข้อตกลงว่าไว้อย่างไรนะคะ ก็บอกว่าประพจน์ใหม่เนี่ย มันจะเป็นเท็จ เออ ในกรณีที่เหตุเป็นจริงและผลเป็นเท็จเท่านั้น กรณีอื่นๆเป็นจริงทุกกรณี โอ้ เขาพูดถึงตัวที่เป็นเท็จนะคะ ถ้าเกิดเหตุเป็นจริงและผลเป็นเท็จ อ่า มันอยู่ตรงไหนล่ะ ดูในตารางหน่อยสิ เหตุเป็นจริงและผลเป็นเท็จนี่ บรรทัดที่สองนี้เลยนะคะ เป็นเท็จอยู่กรณีเดียวค่ะ นะ ก็คือข้างหน้ามันจริง ข้างหลังมันเท็จแบบนี้นะคะ มันจะเป็นเท็จอยู่ตรงนี้นะ ตัวอื่นๆเป็นจริงหมดนะคะ เอาละเดี๋ยวนำความรู้หลักการการเชื่อมด้วยถ้าแล้วเนี่ยไปใช้นะคะ เราไปดูตัวอย่างที่สี่ จงหาค่าความจริงของประพจน์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง สังเกตตัวเชื่อมนะคะ ค่าถ้าแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นประพจน์แรก อันนี้เป็นประพจน์ที่สอง แล้วก็หาค่าความจริงของประพจน์ทั้งสองประพจน์นี่แหละ สองบวกสามเท่ากับสามบวกสอง จริงนะคะ โอ้ ถ้าแล้วเนี่ยสัญลักษณ์ก็จะเป็นลูกศรนะคะ จากซ้ายไปขวา ต่อไปมาดูอันนี้สิ หกคูณในวงเล็บสองบวกสามเป็นห้า หกคูณห้าเป็นสามสิบ โอ้ สามบวกสองเป็นห้า หกคูณห้าเป็นสามสิบ เท่ากันจริงไหม จริง ถ้าจริงแล้วจริงผลลัพธ์เป็นอะไร เป็นจริงค่ะนักเรียน นี่ ต่อไปข้อที่สอง เจ็ด ถ้าเจ็ดเป็นจำนวนคี่แล้ว เจ็ดกำลังสองเป็นจำนวนคู่ เจ็ดเป็นจำนวนคี่จริงไหม จริง เชื่อมด้วยถ้าแล้วค่ะ มาดูประพจน์หลังนะคะ นี่ประพจน์หน้านะ อันนี้ประพจน์หลังนะคะ เจ็ดกำลังสองเป็นจำนวนคู่ไหม เจ็ดกำลังสองคือเจ็ด เจ็ด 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 สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า เป็นจำนวนคี่ เพราะฉะนั้นนี่ที่มันกล่าวมันเป็นเท็จนะคะ ค่าความจริงของประพจน์นี้เป็นเท็จ แล้วก็เมื่อเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้าจริงแล้วเท็จผลลัพธ์เป็นอะไร อู้ลืมขอดูตารางหน่อย อู้ถ้าจริงแล้วเท็จเหรอ นี่ไงนะคะ ก็ออกมาเป็นเท็จยังไงล่ะ เย่ ต่อไปข้อสาม ถ้าสามไม่เท่ากับสามแล้วห้าไม่เท่ากับห้า ประพจน์แรก สามไม่เท่ากับสาม สามไม่เท่ากับสามเหรอ เท็จค่ะ ห้าไม่เท่ากับห้าเหรอ อู้ เท็จค่ะ ผลลัพธ์เป็นอะไร ผลลัพธ์เป็นจริงนะคะ <laughs> ต่อไป ถ้าศูนย์เป็นจำนวนนับแล้ว ศูนย์เป็นจำนวนเต็ม ประพจน์แรก ประพจน์หลัง ประพจน์แรกอาจจะเรียกว่าเหตุนะคะ เหตุแล้วไปผลแบบนี้นะ เหตุเป็นอะไรนะคะ ศูนย์เป็นจำนวนนับ เป็นเท็จค่ะ เหตุเป็นเท็จ ศูนย์เป็นจำนวนเต็มใช่ไหม ใช่ค่ะ เต็ม จำนวนเต็มมีสามประเภทนะคะ ก็มีเต็มบวกเต็มลบแล้วก็ศูนย์นะคะ ถ้าเท็จแล้วจริงผลลัพธ์เป็นจริงค่ะ จากตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่ามันมีกรณีเดียวนะคะ ที่เป็นเท็จ ก็คือข้างหน้าจริงข้างหลังเท็จผลลัพธ์เป็นเท็จนั่นเอง โอเค ดูแบบฝึกหัดที่ห้านะคะ มีทั้งหมดสิบข้อเนี่ย เดี๋ยวพาทำสัก สองสาม ข้อนะคะ พอหอมปากหอมคอนะ แบบฝึกหัดที่ห้านะคะ ข้อหนึ่ง ประพจน์ที่อยู่ข้างหน้า หาค่าความจริง ประพจน์ที่อยู่ข้างหลังหาค่าความจริง แต่ข้างหน้าเดี๋ยวก็ว่าเหตุนะ สามบวกห้าเป็น เป็นแปด แปดบวกหก เท่ากับสามบวกสิบเอ็ดไหม โอ้ ได้สิบสี่เท่ากัน แปลว่าเป็นจริงค่ะ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว แปดบวกหกเป็นสิบสี่ อันนี้ก็เป็น สิบสี่ โอเค ถ้าจริงแล้วจริง ผลลัพธ์เป็นจริง ข้อสอง สองมากกว่าสาม สองมากกว่าสาม เป็นเท็จ สองลบหนึ่ง เหลือหนึ่ง สามลบหนึ่ง เหลือสอง หนึ่งมากกว่าสอง เป็นเท็จ อ่า ถ้าเท็จแล้วเท็จผลลัพธ์เป็น เป็นจริงค่ะ ไปข้อสาม ลบสามมากกว่าลบห้าจริงไหม จริง สามมากกว่าห้าเท็จ ถ้าจริงแล้วเท็จผลลัพธ์เป็นเท็จค่ะ นี่คือกรณีเดียว ถ้าเหตุเป็นเท็จแล้วหลัง เอ้ย เหตุเป็นจริงแล้วหลังเป็นเท็จ มันจะออกมาเป็นเท็จกรณีเดียวนะคะ นอกนั้นเป็นจริงหมด ข้อสี่นะคะ ถ้า ห้าเป็นจำนวนเต็มลบ แล้วลบห้าเป็นจำนวนเต็มบวก ห้าเป็นจำนวนเต็มลบใช่ไหม No ไม่ใช่นะคะ เป็นเท็จ ลบห้าเป็นเต็มบวก โอ้ เป็นเท็จนะคะ ถ้าเท็จแล้วเท็จผลลัพธ์เป็นจริง อ่า โอเคนะคะ ส่วนข้อที่เหลือเนี่ย นักเรียนก็ ทำเองนะคะ เพราะว่าอันนี้คือแบบฝึกหัดสำหรับนักเรียนนะ ครูก็ทำเป็นตัวอย่างให้นะคะ สำหรับตัวเชื่อมประพจน์ตัวสุดท้ายนะคะ ก็มีชื่อว่า ก็ต่อเมื่อนะคะ การเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะคะ มีข้อตกลงเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเลย ประพจน์ใหม่นะคะ จะเป็นจริงในกรณีที่ประพจน์ที่นำมาเชื่อมกันนั้นนะคะ จะต้องเป็นจริงทั้งคู่ หรือเป็นเท็จทั้งคู่เท่านั้น กรณีอื่นๆเป็นเท็จเสมอ อ่า โอเคนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นข้อตกลงสำคัญที่เราจะต้องนำไปใช้นะคะ เรามาดูในตารางค่าความจริงกันเลย ตารางค่าความจริงนะคะ P ก็ต่อเมื่อ Q นะคะ มีสองประพจน์ เพราะฉะนั้นก็มีสี่กรณีแน่นอนนะคะ สี่กรณี เอาละ แล้วก็เขาบอกว่าไงนะ ประพจน์ใหม่เนี่ยนะคะ มันจะเป็นจริงถ้าเกิดว่าประพจน์ที่นำมาเชื่อมกันนั้นเป็นจริงทั้งคู่หรือเป็นเท็จทั้งคู่ เอาละค่ะ นักเรียนก็จะเห็นในตารางนี้เลย นี่ ถ้า P กับ Q เป็นจริงทั้งคู่นะคะ ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยก็จะต้องเป็นจริง แล้วก็ถ้ามันเป็นเท็จทั้งคู่นะคะ ผลลัพธ์ก็เป็นจริงเช่นเดียวกันนะคะ นอกนั้นเป็นเท็จนะคะ อันนี้ก็เป็นตามข้อตกลงที่นักเรียนจะต้องนำไปใช้ มาดูตัวอย่างประพจน์เชิงประกอบนะคะ ในตัวอย่างที่ห้า จงหาค่าความจริงของประพจน์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง สามน้อยกว่าสี่ก็ต่อเมื่อ หนึ่งส่วนสามมากกว่าหนึ่งส่วนสี่ เอาละค่ะ นักเรียนก็จะเห็นว่านะคะ มันจะมีประพจน์ที่หนึ่งกับประพจน์ที่สอง เราจะต้องหาค่าความจริงของแต่ละตัวซะก่อนนะคะ ประพจน์แรกคือ สามน้อยกว่าสี่ สามน้อยกว่าสี่เนี่ยเป็นจริงนะคะ ตัวเชื่อมคือก็ต่อเมื่อ สัญลักษณ์ก็เป็นหัวลูกศรนะคะ ไปซ้ายไปขวานะ หนึ่งส่วนสามมากกว่าหนึ่งส่วนสี่นะคะ จริงหรือเท็จนะ ถ้าใช้ความรู้เดิมเนี่ยนะคะ นักเรียนอาจจะใช้การคูณไขว้แบบนี้ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สาม หนึ่งเป็นสาม แล้วก็เปรียบเทียบสี่กับสามนะคะ สี่มากกว่าสาม อ่ะ แล้วก็เพราะฉะนั้นข้างหลังเนี่ยก็เป็นจริง ถูกต้องไหมคะ ผลลัพธ์ที่ออกมานะคะ ผลลัพธ์ออกมาก็เป็นจริงค่ะ ก็เทียบได้กับ กรณีที่หนึ่งนะคะ ในบรรทัดที่หนึ่งนั่นเลย ต่อไปนะคะในข้อที่สอง สามกำลังสองเท่ากับลบสามกำลังสองก็ต่อเมื่อสามเท่ากับลบสาม มาดูประพจน์แรกก่อนนะคะ สามกำลังสองเป็นเก้านะคะ แล้วก็ลบสามกำลังสองก็เป็นเก้า เพราะฉะนั้นเท่ากันเป็นจริงนะคะ สามเท่ากับลบสามอันนี้เป็นเท็จ จริงเท็จก็คือบรรทัดที่สองนะคะ จริงก็ต่อเมื่อเท็จเนี่ยผลลัพธ์ออกมาก็เป็นเท็จนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ดูประพจน์หน้าสิ รูทห้าเป็นตรรกยะก็ต่อเมื่อรูทห้าหารด้วยสองไม่ลงตัว อ่ะดูประโยคแรก รูทห้าเป็นตรรกยะเป็นเท็จนะคะ เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นอตรรกยะ ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อ รูทห้าหารด้วยสองไม่ลงตัว อันนี้จริงนะคะ เพราะว่าเจ้า ติดรูทแบบนี้มันถอดรากไม่ได้ก็เป็นทศนิยมไม่รู้จบนะคะ ก็จะหารไม่ลงตัว เท็จก็ต่อเมื่อจริงนะคะ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นเท็จนะคะ เพราะว่าค่าความจริงมันไม่ตรงกันเนาะ ต่อไปข้อสี่ เจ็ดหารด้วยสองลงตัวก็ต่อเมื่อเจ็ดเป็นจำนวนคู่ ประพจน์หน้า ประพจน์หลังหาค่าความจริง เจ็ดหารด้วยสองลงตัว อันนี้เป็นเท็จนะคะ หารไม่ลงตัวหรอกเพราะว่ามันเหลือเศษนะคะ เจ็ดเป็นจำนวนคู่ อ่ะเป็นเท็จ อ่าเท็จก็ต่อเมื่อเท็จนักเรียนก็จะเห็นว่านะคะ ค่าความจริงเนี่ยมันตรงกัน ซึ่งถ้าเทียบกับตารางนั้นก็จะเป็นกรณีที่สี่ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นจริง โอเคนะคะ นี่คือการเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องจำก็คือข้อตกลงนะคะ ข้อตกลง จากนั้นก็จดจำตารางค่าความจริงนะคะ ซึ่งอยู่ในรูปของสัญลักษณ์ อ่า แล้วก็เป็นแบบฝึกหัดที่หกนะคะ ก็จะมีกี่ข้อเนี่ย จะมีสิบข้อย่อยด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพาทำ สักสี่ข้อแรกเนาะ สี่ข้อแรกนะคะ อ่า จงหาค่าความจริงของประพจน์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ เต่าบินได้ก็ต่อเมื่อคนมีปีก อ่า ประพจน์แรก เต่าบินได้จริงหรือเปล่า เต่านะคะ เท่าที่เกิดมาเคยเห็นมาเต่ามันบินไม่ได้นะ นะคะ เต่ามันก็คลานต้วมเตี้ยมแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นเท็จนะคะ ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อคนมีปีก <laughs> คนมีแต่แขนมีแต่ขานะคะ ไม่มีปีกนะ เพราะฉะนั้นคนมีปีกก็เป็นเท็จ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จนะคะ ผลลัพธ์ออกมาเป็นจริงเนาะ เพราะว่าค่าความจริงเป็นไงคะ ค่าความจริงมันตรงกันนะ ค่าความจริงสรุปแล้วก็เป็น จริง <laughs> โอเค ต่อไปข้อที่สอง ศูนย์เป็นจำนวนคู่ก็ต่อเมื่อศูนย์หารด้วยสองลงตัว ศูนย์เป็นจำนวนคู่หรือเปล่า อู้ น่าสนใจนะคะ ศูนย์เนี่ยเป็นจำนวนคู่นะคะ เพราะว่า เอ่อ จำนวนคู่ต่างๆเนี่ยนะคะ ถ้าเราเอาสองมาหาร สอง สองเป็นสี่ สี่ลบสี่เหลือศูนย์ แบบนี้เรียกว่าหารลงตัวนะคะ เมื่อหารลงตัวนั้นก็จะเรียกว่าสี่ก็เป็นจำนวนอะไรนะ เป็นจำนวนคู่ โอเคค่ะ ทีนี้เอาศูนย์ตั้งเอาสองมาหารบ้าง สองคูณอะไรได้ศูนย์คะ สองก็ต้องคูณศูนย์ได้ศูนย์ พอลบกันออกมาเป็นศูนย์ หารลงตัวไหม หารลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นได้อะไรคะ ศูนย์เป็นจำนวนอะไรเหมือนกัน จำนวนคู่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ ศูนย์หารด้วยสองลงตัว อ่ะ จริง จริงก็ต่อเมื่อจริง ผลลัพธ์เป็นจริงค่ะ ข้อที่สาม สองมากกว่าสาม อ่ะ เป็นเท็จ ลบสองมากกว่าลบสาม ลบสองมากกว่าลบสามหรือเปล่านะ ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม อ่า โอเค ลบสองเนี่ยมันอยู่ทางขวานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมากกว่าลบสาม จริง เท็จก็ต่อเมื่อจริงผลลัพธ์เป็นเท็จนะคะ ข้อที่สี่ absolute สองบวกห้ามากกว่าศูนย์ สองบวกห้าเนี่ยเป็นเจ็ดนะคะ ถอดค่าสมบูรณ์หรือ absolute ออกมาก็เป็นเจ็ดมากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จริง absolute ลบห้าเท่ากับลบห้า โอ้ ไม่ถูกนะคะ อันนี้เป็นเท็จ เพราะว่าถอด absolute มาเนี่ย ค่าของมันจะต้องเป็นบวกเท่านั้นนะคะ ว้าว ครูอยู่ไหน ว้าว <laughs> โอเค งั้นผลลัพธ์ออกมาเป็นเท็จนะคะ นี่คือแบบฝึกหัดที่หกนะคะ ทำให้ดู สี่ข้อแรกนะ ใครที่มีชีตตัวนี้นะคะ นักเรียนก็ไปฝึกทักษะลองทำอีกนะคะ ให้ครบทั้ง สิบ ข้อ โอเคนะคะ ถ้าเป็นลูกศิษย์ครูก็โหลดชีตได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคุณครูที่อยากได้ชีตตัวนี้ก็เข้าไปหาคุณครูได้นะคะ ที่เพจ PowerMath สี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ หรือจะไปที่เพจ ครูปุ๋ยสอนเลขม สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีขายไฟล์ให้ด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกในการสอนออนไลน์ เอาละค่ะ สุดท้ายนะคะ เรามาสรุปตารางค่าความจริงของการเชื่อมประพจน์นะคะ ทั้งหมดมีอยู่ ห้า ตัวเชื่อมด้วยกันนะคะ ห้า ตัวเชื่อม อ่า แล้วก็ เอ่อ มันมีสองประพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสี่กรณีนะคะ จริงจริงจริงเท็จเท็จจริง แล้วก็เท็จเท็จ อ่า ตัวเชื่อมแรกนะคะ ตัวเชื่อมแรกก็คือและ เออ บางคนยังจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นครูเขียนให้นะคะ แบบนี้มันคล้ายๆลอลิงนะ ครูก็จำว่า เออ มันก็คือและ อ่า หรือก็เป็นตัว V อันนี้คือถ้าจุดจุดจุด แล้วจุดจุดจุด อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ก็ต่อเมื่อ อันนี้จะเป็นนิเสธนะคะ หรือภาษาอังกฤษเราก็อ่านว่า not อ่า การเชื่อมด้วยและจะเป็นจริงเมื่อไหร่นะคะ อ่า ก็คือ P กับ Q เนี่ยมันต้องจริงทั้งคู่นะคะ ผลลัพธ์จึงออกมาเป็นจริง การเชื่อมด้วยหรือจะเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือมันจะต้องเป็นเท็จทั้งคู่แบบนี้นะคะ ต่อไป ถ้าแล้วนะคะ ถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียว ก็คือเมื่อเหตุเป็นจริงผลเป็นเท็จนะคะ หรือหน้าจริงหลังเท็จเนี่ยจะส่งผลให้ค่าเป็นเท็จนะคะ ส่วนตัวอื่นๆก็เป็นจริงไป แล้วก็ก็ต่อเมื่อนะคะ ค่าความจริงเนี่ยจะเป็นจริงในกรณีที่ประพจน์ที่นำมาเชื่อมกันนั้นนะคะ มีค่าความจริงตรงกัน อ่า เช่นนี้นั่นเอง สำหรับนิเสธนะคะ ค่าความจริงก็จะตรงข้ามกับของเดิม ของเดิมมันอยู่ไหน P ใช่ไหม นี่นะคะ จริงจริงเท็จเท็จ ผลลัพธ์ออกมาก็เท็จ เท็จจริงจริง นี่ก็คือตรงกันข้ามกัน เอาละค่ะ งั้นเวลาเป็นข้อสอบเนี่ย คุณครูก็จะออกคล้ายๆกับแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนต้องหาค่าความจริงจากการเชื่อมประพจน์ให้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ทำไมล่ะ นักเรียนจะต้องจำให้ได้นะนะคะ ต้องจำให้ได้เท่านั้นนะคะ จำไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะคะ หลักการจำก็ไม่ยากอะไร นักเรียนสังเกตเอานะ โอเคนะคะ ก็จบไปในเรื่องของตัวเชื่อมประพจน์นะคะ แล้วก็การหาค่าความจริงของประพจน์ ก็หวังว่านะคะ นักเรียนจะเกิดความเข้าใจมากขึ้น สามารถทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้อง แล้วก็ทำข้อสอบได้คะแนนดีทุกคนนะคะ อ่ะ ก่อนจบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ